สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับแองจี้และกับชีวิตชอบเที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ อีจินค่ะ
วันนี้เราพาทุกคนมา eat ข้าวกัน
ใช่
ซึ่งเรามา eat ในห้างสรรพสินค้าบ้าง
ใช่ แต่ว่าวันเนี้ยขออยู่ในโหมดแบบรักสุขภาพ
ใช่ คือรักสุขภาพหน่อยนะคะ
อืม
ช่วงนี้ก็ต้องแบบเทรนด์สุขภาพกำลังมาแรงนะคะแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็เพิ่งมารู้ว่าแบบเดี๋ยวนี้กินอาหารดีๆ กินอาหารแบบมีมิชลินไกด์มันหากินง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ
ใช่ ง่ายมากอืม
แต่ก่อนนะมันต้องแบบออกพยายามเสาะหาร้านอาหารเดี๋ยวนี้ไม่ต้องค่ะ
ใช่ๆ
มาได้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ iconsiam
ใช่ค่ะชั้นหก
เดี๋ยวจะ
นะอืม
ใช่มากันที่ร้าน Ginger Farm Kitchen ค่ะ
Ginger Farm Kitchen อืม
ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชิมกันนะคะว่าร้านนี้เขาจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
และเป็นที่เป็นสุขภาพแบบไหนได้รับรางวัลอะไรมานะคะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปชิมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
แล้วนี่ค่ะ เรามาให้ทุกคนดูเมนูกันนะแบบว่าเมนูที่เนี่ยคือมันแบบเปิดมาก็รู้สึกรักสุขภาพขึ้นมาเลย
ใช่
รู้สึกแบบว่า healthy ดีดาสุดๆนะคะ ก็จริงๆเมนูที่เนี่ยก็คือจะเป็นแบบเหมือนเป็น feel แบบเมนูแบบผัก organic
ใช่ๆเดี๋ยวให้ดูก่อน
อย่างไรยังไง แล้วจริงๆเรา
คืออย่างงี้หน้าแรกของเขาอันเนี้ยค่ะ
เออ
มันจะเป็นบอก story นะ คือที่เนี่ยเขามีฟาร์มของเขาเองอยู่ที่เชียงใหม่ นี่เป็นฟาร์มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ร้านเนี้ยเป็นร้านที่ได้ มิชลินไกด์ ด้วยนะคะอ่า
อืม
ที่เชียงใหม่เนาะ แล้วเขาก็มาเปิดที่กรุงเทพ แล้วเนี่ยเป็นฟาร์มของเขาเอง แล้วก็ผักทุกอย่างเขาเอามาจากฟาร์มที่เชียงใหม่นะคะ
อืมเลิศนะ
อืม
แล้วก็เมนูก็แบบ
ใช
อันนี้คือเมนูที่เราสั่งมานะคะ
่ ตัวนี้ได้ มิชลิน
ใช่ นี่เป็นมิชลินไกด์ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเมี่ยงเหรอ
ใช่ค่ะ
เมี่ยงคะน้าใช่ไหม
ใช่ๆ
แล้วก็ที่ร้านเนี้ยตัวที่มีเมที่ได้มิชลินไกด์จะมีอยู่สองเมนูก็คือ
อีกเมนูหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นหมูกรอบ
ใช่ แต่เราไม่ได้สั่งเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันหนักหน่วงกับมื้อเย็นของเราไปนิดนึงนะ
ใช่ไม่ได้สั่ง ใช่ทานไม่ คือเมนูไหนอะที่มี มิชลิน นะคะ เขาจะมีโลโก มิชลิน อยู่ในภาพเลย อย่างเงี้ยแบบเนี้ย
นี่แต่ดูน่า eat นะ แต่ถ้าเกิดรอบหน้าเดี๋ยวมาตอนแบบไม่ใช่มื้อเย็น
อืม
<laughs> เดี๋ยวจะมาลองกินดูแต่รอบนี้รู้สึกมันตุบตับไปนิดนึงนะคะ เออ
แต่นอกจากอาหารแล้วนะคะ เมนูเครื่องดื่มเขาก็จะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเหมือนกัน
ใช่ แล้วเมนูแปลกมากคือ
นะคะ นี่
อยากให้ดูอะไรที่มันแบบแปลกๆอ่ะ เช่นอันเนี้ยคือมี
เนี่ย
basil และนี่เราสั่งไปนะ เป็นเมนูที่เราสั่งนะคะ
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็แปลกๆ เดี๋ยวอ่านให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง มันจะมีเป็น tea นะเป็นชาเขียว จะมีเป็น Forest Harmony จะเป็นมะนาวผักขึ้นช่ายผักขม แล้วก็กะเพรา
อืม
ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ แล้วตัวนี้คือตัวที่เราสั่งมาลอง
เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวให้ดูของจริงของจริงเป็นแบบนี้
ก็คือ Pineapple Basil Cooler เป็นชาเขียวมะพร้าว
เนี่ยค่ะ
สับปะรด โหระพา คะน้า แตงกวา น้ำผึ้ง
ใช่ เพราะอันนี้แองจี้สั่งมา
เขาบอกว่าเป็น boost immunity แล้วก็ reduce stress นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยแล้วกันอ๋อแล้วก็อีกสองเมนูก็จะเป็นแบบมีมีแตงกวา
ใช่ ได้ชิมเลย
มีกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เออ น่า eat นะ แล้วก็น่า drink เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไง
นี่เดี๋ยวให้แองจี้ชิมก่อนว่าน้ำเป็นยังไง คือความ คือเขาสวยนะ แก้วเขาสวยนะบอกเลย
แก้วสวย แล้วก็มาเป็นชั้นสวยงามนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องคนเนาะ เพราะว่ามันมี มี อ้า เดี๋ยวเสื้อเลอะอีกนะคะ
<chuckles> เราขอกินเป็นน้ำเปล่า เป็นไงบ้าง
หืม
อร่อยไหม
อร่อยจริงไหม
เพื่อสุขภาพให้แองจี้ ปกติแองจี้เป็นคนรักสุขภาพ
มันเหมือนจะไม่เข้ากันแต่ก็เข้ากันอยู่นะ
เข้ากันใช่ไหมอืม แล้วคือแก้วเขาทำมาสวย มันจะเป็นชั้นก็เรียกว่าเป็น layer อ่ะ เออ แล้วก็สวย แล้วก็แบบกินแล้วสุขภาพดีด้วยนะ
แต่แนะนำว่าให้คน เพราะว่าเดี๋ยวตกใจเวลาเจอชั้นบนสุดนะ
อืม อืม
อืม
ไป เดี๋ยวเราพาไปชิมอาหารจานแรกกันเลยไหมเพราะว่าจานแรกมันเป็นจานมิชลิน
ใช่
อันนี้มาแล้วนะคะ
ก็คือเป็นเมี่ยงจะบอกว่าที่เนี่ยเสียอย่างเดียวเลยโต๊ะเล็กมาก
เมี่ยงคะน้า เอ๊ะจะยกขึ้นมาได้ไหมเออ โต๊ะมันเล็ก เดี๋ยวขออนุญาต เขาจะเสิร์ฟมาแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ มันจะเป็นเขาเรียกเป็นเซตอะ เออ เป็นเซต อันนี้เดี๋ยวเรามากินเมี่ยงเนาะ เมี่ยงคะน้าที่ได้รางวัลมิชลิน
ใช่
เริ่มเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้เราอะเหมือนห่อคล้ายๆแบบเมี่ยงคำ
อืม
อ่า ก็จะมีแบบอันนี้เนาะ เป็นแบบใบคะน้า แต่ว่าคะน้าที่เนี่ยมันจะไม่ขมเลย เพราะเขาบอกว่ามันเป็นคะน้า organic แล้วนอกเหนือจากตรงนั้นอะที่แปลกของมันคือปกติเราจะเห็นคะน้าแต่ใบใหญ่
อืม อืม
อันนี้มันเหมือนเป็นมินิคะน้า
งานแบบคะน้าใบจิ๋ว
เออ อันเล็กๆ ใช่ใบจิ๋วๆ เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นใบใหญ่มันจะแก่ พอแก่แล้วมันจะขม
ๆใช่เดี๋ยวมันจะขมนะ
ใช่ แล้วเขาก็บอกให้เราอะใส่ทุกอย่างลงในนี้พร้อมด้วยน้ำจิ้ม อืมนะคะ
อืม
เดี๋ยวเขาใส่
ทุกอย่างทั้งหมดก็จะบอกว่าก็จะมีเป็นขิงนะคะ
ใช่ แล้วก็มีเป็นหอมแดงใช่ค่ะ แล้วก็มีพริกนะคะ แล้วก็มีมะนาวหนึ่งชิ้นนะคะ อุ้ยเหม็นเปรี้ยวนะ แล้วก็มีกุ้งแห้งนะคะ ก็มีมะม่วงนะคะ เยอะมาก แล้วก็มีหมู
แคบหมู
คือเราอะต้องใส่ทุกอย่างไหมมันจะได้อร่อย
หนึ่ง ก็น่าจะต้องใส่ทุกอย่างนะ
ใช่ใช่ อันนี้ก็เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนกุ้งแห้ง
แล้วก็ใส่เป็นน้ำจิ้มของเขาจะเป็นน้ำแบบ
ใช
ฟิลเหนียวเหนียวนิดนึง
่ มันเหมือนน้ำจิ้มเมี่ยงคำเลยฉันว่า
ใช่มันก็คือเมี่ยงคำเนี่ยมันคือเมี่ยงแต่เปลี่ยนจากใบใบพลูเป็นเป็นคะน้านะคะ
อืมมันคือเมี่ยงคำแต่ว่า แต่ความแปลกของเขาอะที่เราว่ามันแปลกคืออะไรไหมคือเขาว่าสามารถเอาแบบเขาเรียกอะไรดีอะหมูกรอบกับคะน้าให้มันมาอยู่ในแบบ
แคบหมู
เออแคบหมูเนาะให้มันมาอยู่ในเลเวลเดียวกันได้แป๊บหนึ่งนะคะจึ๊กจึ๊กชอบหวานน้อยหวานมากใส่ได้เลยนะเลือกได้เลย
อืม อะอย่างรอกินอยู่
เอาเลยเอาเลยอืม
อร่อยอืมอร่อยอืมอร่อยมากอืม
หมูกรอบมันกรอบมากเลยอ่ะอืมอร่อยมากอร่อยเลยนะคะเนี้ยแล้วก็แบบว่าคลีนคลีน
อืม อืม
ไม่หนักไปแล้วก็มีความเปรี้ยวของอันนี้น่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่ามะม่วงไหม
อืม อืม
เป็นมะม่วงดิบ
อืม
แล้วมีความแบบเอ่อคล้ายๆกับแคบหมูเนาะกรอบๆแล้วก็คะน้าเนี่ยไม่ขม
อืม อร่อย อืม
แต่ตัวนี้คะน้าขมไม่ได้นะถ้าขมเสียรสเลยอะ
ใช่แต่อร่อยจริง
เสียรสทันทีอืมใช่
รสชาติมันแบบเข้ากันมาก
อืม
แต่แอบบอกว่าเผ็ดอยู่นะเมื่อกี้นะที่กินเมี่ยงนะคะแอบเผ็ดๆแต่ว่าอร่อยมากคือรสชาติดีมากแล้วก็ถ้าเกิดใครแบบกลัวเผ็ดก็ไม่ต้องใส่มันไม่ต้องใส่พริกก็ได้แต่ถ้าเกิดอยากว่าแบบแซ่บๆให้ครบรสก็ใส่ได้เลยนะคะ
แต่อร่อยมากอืม อร่อยอร่อยค่ะ
หลังจากนั้นเราสั่งมาอีกสองอย่างวันนี้เราสั่งแค่สามอย่างเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ที่สองก่อนเนาะ
ก็คือจานที่สองค่ะ
อันเนี้ยเราชอบมันเป็นอะโวคาโดซึ่งแองจี้ชอบอะโวคาโดมาก
โอ้โฮ ฉันเห็นแล้วฉันร้องกรี๊ดเลยกับคำนี้นะคะ
อืม
กับตัวนี้ก็คือตำอะโวคาโดนะ
อืม
ถ้าเป็นตำไทยนะคะตัวนี้ เดี๋ยวตักให้ชิมแล้วกันเนาะ อะโวคาโด
เขาบอกว่าแบบ คือเวลาเรากินอะโวคาโด อะโวคาโดต้องสุกนะ ถ้าไม่สุกมันจะขม
สุกเกินก็ไม่อร่อยนะ สุกเกินก็เละๆนะ
อืม
มันก็จะแบบว่า
แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับแคบหมู
ใช่ แล้วแคบหมูที่เนี่ยคือแบบ
อร่อยอะเธอ
ต้องตาต้องใจ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราชิมไปพร้อม
ดิฉันมาก
ๆ กันเนาะ อันนี้เป็นยังไงบ้างแต่ว่าอะโวคาโดเขาก็ชิ้นใหญ่เลยนะ
ขออนุญาตนะคะ ใช่ อะโวคาโดเหมือนแบบมาเป็น
ชิ้นใหญ่ไหม?
ว้าย ไม่เป็นไรกระเด็น อ๋อ กินได้อร่อย <chuckles> นะคะ
อืม อืม
อร่อยนะ
อืม
อร่อย
เมนูเนี้ย ส เราว่าสำหรับคนที่แบบควบคุมน้ำหนักอะ
อร่อย ๆ
อืม อืมอร่อย
อร่อย อร่อยนะ แต่เอาจริงๆนะหน้าตามันแอบดูไม่ค่อยสวยเท่าไรเพราะว่ามันอะโวคาโดมันเละๆแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อย
อืม หน้าตามันดูธรรมดามาก
อืม
แต่ว่ารสชาติมันใช้ได้เลยไง แล้วมัน อันเนี้ยดีอย่างหนึ่ง มันไม่เปรี้ยวไป มันไม่เผ็ดไป มันเหมือนมันกำลังดีอะ
ติดหวานนิดๆ
อืม ติดหวานนิด ๆ ใช้ได้นะคะ อร่อยเลย
อืม
มากันจานสุดท้ายเลยไหม อืม จานนี้ จานนี้แบบสวยอะเธอ
ของสวยสุดเก็บไว้สุดท้าย
นี่
ก็คือ
เขาบอกมันเป็นแบบแซลมอนซาวิเซ่ แต่เป็นแบบไทย ใครเคยกินแซลมอนซาวิเซ่บ้าง
อืม
ถ้าเป็นอย่างแบบต่างประเทศมันก็จะเป็นแค่แบบ เหมือนแบบเป็นเหมือนใส่แบบ เปรี้ยวๆหน่อย แต่ว่าจะไม่ได้เป็นแบบครบรสแบบนี้อันนี้แบบไทยเหมือนยำ
แต่นี้มันดูเหมือนยำแล้วอะ
ใช่
ดูเหมือน feel ยำแซลมอน
แต่หน้าตาสวยนะคะ แล้วก็ชอบที่ว่าเขาแต่งหน้าด้วยส้มจี๊ดอะ ส้มจี๊ดมันหายากนะ
อืม
เดี๋ยวนี้เธอมันไม่ค่อยมี อืม
ภาษาอังกฤษมันคืออะไร Calamansi อะ
อืม อะไรเนี่ย เนี่ย ๆ
Calamansi อืมอันเนี้ย
อันเนี้ย ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีดอกไม้
ใช่
ซึ่งคิดว่าดอกไม้พวกนั้นน่าจะเป็นดอกไม้ที่ทานได้ แต่
ใช่
ไม่ทานแล้วกันนะ ขอโทษด้วย
ได้
<chuckles> เพราะว่าปกติเดี๋ยวนี้เขาเริ่มฮิตเอาดอกไม้ทานได้มา
อะ ได้ค่ะ
มาแต่งเนาะ แต่เราไม่ค่อยถนัดเท่าไร
แล้วก็แซลมอนก็จะแบบชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่เลยนะ ชิ้นใหญ่แบบยาวเลยอะ
feel เหมือนแซลมอนนั่นเลยอะ แซลมอนรมควันเลย นี่แซลมอนสดหรือแซลมอนรมควันคะ
ใช่ๆแซลมอนสด แซลมอนสด เมื่อกี้เขาบอกเราว่าแซลมอนสด แล้วเวลากินน่ะ น้ำยำที่เนี่ยเขาไม่หวงของเลยนะ น้ำยำก็คือจัดเต็มอะ
ตักเต็มมาเลย
เต็มมากๆได้ได้ค่ะ
ขออนุญาตฝากนิดนึง ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาชิมพร้อม ๆ กันว่าอร่อยไหม โอเค นี่นะคะ อันนี้หน้าตาอร่อยอะ อืม อร่อยนะ คือมันแซ่บอะ แต่ตัวนี้เผ็ดอะ
อืม
เผ็ด ถ้าใครกินเผ็ดไม่ค่อยได้ เราว่าจานนี้กินไม่ได้นะ
อ้าวเขี่ยพริกออกได้ เมื่อกี้เราไม่ได้เขี่ยพริกออก
อืมๆจะอร่อยค่ะ
แต่ว่าอร่อยนะ
อร่อยเลย
เราแอบติดเค็มนิดนึง
อืม
เรารู้สึกเหมือนมัน texture ของแซลมอนอ่ะ มันจะถูกมะนาวกับพริกเหมือนแบบ
ใช่
ทำให้มันเป็นสุกๆนิดนึงอ่ะ feel เนาะ
อืม
ถ้าเกิดแบบไม่อยากกินมันแข็งมากก็แนะนำมาแล้วก็รีบกินเลย เมื่อกี้พอมาแล้วเรายังรอๆอยู่ก็เลยยังไม่ได้แบบทานเลยแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อย
แต่ว่าทั้ง สาม จานเนี้ยบอกได้เลยนะ เราชอบตัวนี้มากที่สุดเลยอะ
ก็คือ
เมี่ยงคะน้าที่ได้รางวัลมิชลิน รู้สึกว่าเขาแบบสมราคาที่แบบว่า
อืม
เหมือนได้ เออ สมแล้วแหละที่ได้
สมมง <chuckles>
สมมงใช่ๆใช่ค่ะ
โอ้ สมมงจริง อร่อย ปิดเนาะ
น้ำเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอร่อยไหม
อร่อย น้ำอร่อยมาก
<chuckles> หมดเลย
หมดเลย อร่อยจริงๆนะคะ
ใช่
ก็อยากแนะนำแนะนำ
ร้านเนี้ยสาย สายสุขภาพต้องมานะคะบอกเลย
อืม
เพราะว่ามันแบบอร่อยมาก แล้วหากินง่าย ถ้าเกิดคุณไม่ ไม่ ไม่ได้มากินที่ iconsiam อะ เขาจะมีสาขาแต่ที่เชียงใหม่นะ
อ๋อ ก็คือ
ใช่
มันก็ไม่ได้ง่ายมากนะ เพราะก็มาไอคอนแต่ก็คือต้องมาต้องถ้าเกิดใครผ่านมา
<chuckles> ใช่ๆ ๆใช่ไหม
iconsiam แล้วกัน
ค่ะก็แวะมาชั้นหกค่ะ
ก็แวะมาได้อยู่ชั้นหกนะคะ อยู่ใกล้ๆกับ ตรงใกล้ๆกับทิพย์สมัยเออแถวๆเนี้ยแหละ
ทิพย์สมัยไหม? อืมใช่ค่ะ
ตรงลานตรงกลางนะคะ ก็อยากให้คุณมาลองดู
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นมิติใหม่ของการกินอาหารเพื่อสุขภาพแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ปกติเวลาที่ไหนกินอาหารเพื่อสุขภาพมันจะเป็นฟีลแบบจืดไปหมดนะคะ
แบบไม่อร่อยอะอืม
อันนี้คือแซ่บไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ก็อร่อยดีนะคะ ก็แนะนำเลยสำหรับใครที่แวะเวียนผ่านมานะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้แองจี้และ
อีจินค่ะ
ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอไปอีสต่อแบบนึง
ค่ะ
วันนี้กินแค่สามอย่างเองนะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
พอเราช่วงเย็นๆแล้วไม่ค่อยอยากกินเยอะแล้วกินเยอะแล้วมันไม่ไหวแล้วนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ใช่ ไม่อยากกินหนักอะอืม ไม่อยากกินหนักค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว
ค่ะ
บ๊ายบาย